เมื่อกี้มีคุณผู้ชมถามเข้ามาพอดี
อืม
ว่าเห็นแบบเห็นผมตัดผมมาเห็นคุณจรลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้
อืม
มีคนถามเข้ามาว่าชาวเน็ตที่จะมาวันนี้เนี่ยหล่อเท่าพิธีกรหรือเปล่า
โอ้โห
เดี๋ยวรู้เลย
เดี๋ยวรู้เลยแล้วต้องบอกเลยว่าเมื่อกี้ตอนที่เรายังคุยกันอยู่เลยเนาะ
<laughs> เดี๋ยวรู้เลย ใช่
ว่าแบบตอนที่เดินไปทักทายสวัสดีปุ๊บสวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วเราเดินเข้ามาโหเขามีออร่าเนาะ
เขามีออร่า
เขามีออร่าเนาะ
เขาเป็นคนมีออร่านะครับผม
นะครับคุณผู้ชม
คุณผู้ชมครับปรบมือดังๆเลยนะครับผมต้อนรับชาวเน็ตของเรานะครับนาวาอากาศตรีศิธาทิวารีครับผ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
มสวัสัดีครับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณจรคุณปาล์มครับ
ครับผม
สวัสดีคุณศิธาครับโอ้โห
สวัสดีครับ สวัสดีครับนี่เราต้องบอกว่าสวัสดี daddy ป่ะฮะ
ขอต้อนรับแดดดี้ปุ่นครับ
โอ้โหนะครับ
สุดยอด
แต่คืออันนี้คือต้องบอกคุณผู้ชมเลยจริงๆแล้วก็บอกคุณทางคุณศิธาด้วยเพราะว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้ ตอนทักทายคุณศิธาตรงทางเข้าตรงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราก็เดินเข้ามาแล้วเราก็เมาส์กันซึ่งปกติเราไม่ค่อยเมาส์
เราไม่ค่อยเมา
เราไม่ค่อยเมาส์ชาวเน็ตนะเราบอกโหแขกของเราวันนี้เขาแบบเขามีออร่าจริงๆนะเนี่ย
จอนมึงเขาหนุ่มมากเลยว่ะ <laughs> เมาเลยเขาคือ
แล้วแบบทำไมเขาดู fit and firm ขนาดนี้แล้วพวกเราดูแบบย้วยๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
อันนี้ไม่ใช่นิสัยปกติแล้วด้วยนะฮะ
ไม่ใช่ครับ
ที่เวลาแขกรับเชิญลับหลังแล้วเรานินทาเลยไม่ใช่นะฮะแล้วแต่คนจริงๆ
แล้วนี่ก็แบบว่าใส่เสื้อแจ็คเก็ตสูทอยู่
ใช่
เมื่อกี้ตอนที่เดินออกไปเราเฮ้ยวันนี้แขกเรามาเราก็ต้องใส่แจ็คเก็ตหน่อยสิวะอะไรเงี้ยแล้วแบบพอเจอปุ๊บโหแต่แขกเขาแบบว่ามาแบบเสื้อยืดอย่างเดียวเขาดูอย่างดีเลยอะ
เออ เออ
เราใส่เสื้อยืดอย่างเดียวบ้างดีกว่า ครับผม <laughs> สบายดีนะครับช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับเนี่ย
สบายดีครับ ไม่ค่อยสบายตรงที่พอพูดไปพูดมาผมต้องนั่งเขมวไปด้วยเลย
โอ้ยไม่ต้องเลยครับผมนะฮะแต่ว่าเสื้อนี่ก็โอ้โหแบบทำให้นึกถึง
ไม่
Top Gun เหมือนกันนะเนี่ย
ทำแจกตอนที่เลือกตั้งผู้ว่าเสร็จใหม่ๆ
ครับผม
แล้วก็จัดไปดูหนัง
ครับ
Top Gun
ครับผมภาค2ใช่ไหม
อ๋อโอเค
Top Gun Maverick ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อา
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมนะฮะซึ่งวันนี้ต้องขอแจ้งชาวเน็ตของเราก่อนนิดนึงว่าเดี๋ยวจะมีการพูดคุยนะฮะเกี่ยวกับประเด็นของเครื่องบินรบด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
นะฮะก็เลยคิดว่าน่าจะเหมาะพอดีเลยกับการพูดคุยนะครับกับคุณศิธานั่นเอง
ใช่
ได้ครับ
ครับผมอุ๊ยนี่มีคนคุณผู้ชมนี่ส่งมาแต่กรี๊ดนะฮะ
เนี่ย daddy กันใหญ่เลย daddy กันใหญ่เลย
Daddy กันใหญ่ กรี๊ดกันใหญ่เลย
บางคนเรียกว่าป่าป๊านะฮะ บางคนป่าป๊าเลยเหรอครับเนี่ย
ตามวัยครับตามวัย
โอ้ยตายแล้ว
ก่อนที่คุณศิธาจะ
นะครับ
ลงสมัครเป็นในฐานะแบบผู้ว่ากทมเนี่ยฉายาตัว Daddy Daddy เนี่ยมีมาก่อนหน้านี้หรือยังหรือเพิ่งจะมามีช่วงนั้นแหละ
ไม่มีครับ แล้วก็มามีตอนที่สอบตกเรียบร้อยแล้ว เลือกตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยมาครับ
อ๋อเหรอฮะ
โอ
ครับ
้ครับผม
ช่วงกำลังดีเบตกำลังหาเสียงอยู่ช่วงนั้นก็ยังไม่มี
ตอนดีเบตก็ยังไม่มี มามีตอนที่
มาตอนหลัง
ครับ
อ๋อเหรอฮะ
คนมารู้จักตอนที่เลือกตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ครับผม
ฮะ
โทษ ครับผม
แล้วเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงกับฉายาที่เขามอบให้เรา มันอบอุ่นหัวใจไหม
ตอนแรกผมไม่ยอมนะ
เอาทำไมฮะ
เอาเหรอฮะ
ครับ
ทำไมอ่ะ
ว่าเราก็อยากให้เรียกพี่ไปเรื่อยๆใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อใช่
แต่ว่าพอตอนหลังก็มันก็ต้องทำใจอ่ะแล้วก็มองว่าเอ้ยถ้าเกิดเรียกพี่ไปเรื่อยๆเนี่ยพอสักวันพอเอาไม่อยู่เนี่ยมันทะลุไปลุงไปปู่เลยนะ
อา
ทีนี้ถ้า daddy มัน daddy ไปตลอดถูกไหม
ครับครับ
ผมจะ70 80 90อะไรมันก็ยัง daddy daddy ไปเรื่อยอ่ะ
อา
มันคงไม่มาแบบ granddad grandpa อะไรเงี้ยไม่มี
ครับผมไม่ยังไงก็ เป็น daddy แหละเป็น daddy
นี่คือไง ดูในระยะยาวแล้ว
คุ้มค่าคุ้มค่าแล้วก็
อา
ครับผม
ถึงเวลาที่จะต้องแบบ cut loss แล้วคือเอายอมละยอม
อ่ะ
โอเคๆๆๆ
ละตอนนี้ เป็น daddy ตอนนี้ดูสวยสุดละ
<laughs>
ถ้าปล่อยไปอีกหน่อยนี่ถึงขั้นเป็นคุณลุงคุณตานี่ก็มันจะกระเทือนเข้าไปอีกหน่อย
ครับ
ก็จะกระเทือนเข้าไป
โอ้โห
ยอมรับสภาพแต่ตอนนี้เลยแล้ว
ครับผม
บวกไป 10-20 ปีข้างหน้าได้เลย
อยู่กันยาวๆอยู่กันยาวๆนะครับ
ยาวๆยาวๆครับ
อ๋อมี
จะสนใจเป็น daddy จอนตั้งแต่บัดนี้ก็ได้
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนตอนนี้แค่ลูกๆเรียกก็แบบพอแล้วลูกโอเค
ค่อยไล่ๆไป
ครับผม
นี่มีคุณคาหมูเป็นคุณผู้ชมของเรามาบอกว่าโอ้ช่วงนั้น Daddy ปากแซ่บมากเลยครับ
ใช่โอ้ช่วงนั้นแซบจริง
<laughs> แซ่บ
คือไม่เกี่ยวกับช่วง
ครับผม
คือปากอ่ะมันก็เป็นสันดานติดตัวมันตั้งแต่กำเนิดอยู่
ก็แซบมาตลอดแล้วครับ ครับผม
แต่ว่ามันจะมีโอกาสได้พูดไม่ได้พูดเท่านั้นเอง
อาครับผม
ใช่เพราะว่าคือจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมลองแบบอย่างก่อนที่จะ สัมภาษณ์หรือว่าพูดคุยกับชาวเน็ตของเราเนี่ยแล้วก็มีไปดูย้อนหลังเรื่องของการพูดคุยการให้สัมภาษณ์นะครับของคุณศิธาด้วยเหมือนกันแล้วก็แบบคือถ้าย้อนไปอ่ะคือตั้งแต่อย่างปีแบบช่วง
ครับ ครับ
คือหลายปีมาแล้วก็คือจะมีการแบบว่าโอ้โหแบบเดือด แซ่บ
อา
อะไรแบบว่าที่ขึ้นแบบถ้าเกี่ยวข้องกับทางคุณศิธาครับแบบว่าโต้เดือดโต้แซบหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบว่าจะมีแบบประเด็นประมาณนี้ทำให้เราได้เห็นแต่ว่าผมคิดว่าตอนช่วง
อา อา ใช่
เลือกตั้งผู้ว่าเนี่ย
ครับ
หรือว่าช่วงของการดีเบตหรือแม้กระทั่งหลังจากนั้นเองที่ถ้าใครได้ติดตามในโซเชียลมีเดียของคุณศิธาเองเนี่ยก็จะเห็นถึงความเข้มข้นในการแสดงความคิดเห็นด้วยเหมือนกัน
ครับ
ใช่ไหมครับนะฮะ
ครับ ก็ แสดงความคิดเห็นส่วนมากเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเป็นเครื่องด่าลุงตู่ใช่ไหม
ก็จริงๆแล้วดีไหมฮะคือผมก็คิดว่าตอนนี้สังคมก็ต้องการหรือเปล่าหรือว่าคือยังไงเขา
อะไรนะฮะ
ก็พยายามจะไม่ไปหรือเปล่าฮะ
มันเป็นความต้องการส่วนบุคคลมากกว่า
ฮะ
แล้วก็เผอิญว่าคนไทย70ล้านคนผมว่าเกินครึ่งหนึ่งไปเยอะเหมือนกันที่มันมีความต้องการอันเดียวกัน
อา
เพราะฉะนั้นเวลาพูดออกไปในมุมที่เขาเห็นด้วยก็จะได้รับเสียงตอบรับเยอะหน่อยก็เลย
ครับ
อา
กลายเป็นเครื่องด่าลุงไปโดยปริยาย
อ
ครับผม
คุณจรก็โดนเหมือนกันนะ
า
อ๋อครับผมฮะเต็มๆครับ
ครับผม และ ครับ
นะฮะแต่ว่าคือจริงๆวันนี้เนี่ยเราก็มีประเด็นข่าวที่เตรียมมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าตอนช่วงบ่ายเนี่ยประมาณสักไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยก็เพิ่งมีอัปเดตไปว่า
อืม
พลเอกประยุทธ์เนี่ย
ครับ
อืม
เซ็น เหมือนเขาบอกทิ้งท้ายทิ้งทวน
ครับ
ในประเด็นของยุทธศาสตร์ชาติ
อา
ครับ
20 ปีใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
อีก300กว่าหน้าครับ
ครับ
อืม
ทางคุณศิธาคิดว่ายังไงบ้างครับกับประเด็นนี้อันนี้ถามก่อนแล้วกัน
เอาประเด็นยุทธศาสตร์ชาติ20ปีก่อน
โอเคครับ
อาเชิญครับ
คือผมว่าไม่มีอัจฉริยะคนไหนในโลกนะที่กล้าเขียนยุทธศาสตร์ในช่วงนี้นะ ให้นานเกิน1ปี2ปีเนี่ยไม่ได้
อืม
องค์กรไหนก็ไม่ได้บริษัทไหนก็ไม่ได้
ครับ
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 มีประเทศไทยประเทศเดียวฮะเขียน
อืม
ครับ
ยุทธศาสตร์ล่วงหน้า20ปี
ครับ
อืม
คือคนที่เขาฉลาดที่สุดในโลกคนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลกคนที่ทำธุรกิจมาจนกระทั่งกลายเป็นมหาเศรษฐีระดับโลก
ครับ
เขายังไม่รู้เลยว่าอีก 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ย เหตุการณ์จะเป็นยังไงบ้างไม่กล้ากำหนดยุทธศาสตร์องค์กรเขา
อืมอืม อืม
ครับ
แต่ก็จะมีนายทหารหาญผู้หนึ่งที่กล้าที่กำหนดว่ายุทธศาสตร์ประเทศไทยอีก20ปีข้างหน้าต้องเป็นไปตามที่ฉันคิดไว้
อา
อืม
และในแนวความคิดของฉันคนนั้นก็อย่างที่เราเห็นทุกวันนี้ครับ
อืม
ครับ
ที่อยู่มา8ปีแล้วก็เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นนี่
ครับ
มัน ผมว่าประชาชนเหนื่อยอ่ะ
อืม
ครับ
เหนื่อยหน่าย
อืม
ครับ
แล้วก็รับไม่ได้
อืม
ทีนี้ถามว่าทำไมถึงเซ็นผมว่าเราก็ได้ยินบ่อยๆว่าเซ็นทิ้งทวน
อืม
หรือทำอะไรต่างๆแล้วก็ช่วงใกล้เลือกตั้งเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอนุมัติเรื่องนู้นเรื่องนี้เต็มไปหมด
ครับ
ครับ
ไอ้8ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ทั้งยึดอำนาจด้วยทั้งอะไรสารพัดจนกระทั่งบอกอยู่แป๊บเดียวจนกระทั่ง8ปีกว่าแล้วเนี่ยแล้วก็จะอยู่ต่อไป
ครับ
อืม
ครับ
อีก2ปีมั้งใช่ไหมที่บอกจน10ปีเพื่อที่จะรอให้สวไปแก้กฎหมายเพื่อให้ได้เพิ่มไปอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ ครับ อา
อืมอืม
มันเยอะแยะไปหมดแต่ว่าพอช่วงใกล้เลือกตั้งเนี่ยก็จะมาเซ็น
ครับ
อนุมัติเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องผลตอบแทนเงินเดือน กลุ่มนู้นกลุ่มนี้อะไรเงี้ยจะค่อนข้างที่จะเยอะมากซึ่งถามว่าเราเนี่ยขัดแย้งหรือเปล่าในการที่จะไปอนุมัติตรงนั้นเนี่ยไม่ได้ขัดแย้งนะครับ
ครับ อืม ครับ
ยินดีด้วย
ครับ
แต่ก็งงว่าแล้วทำไมไม่อนุมัติตั้งแต่ไหนแต่ไรละเขา
อืม
อืม
เรียกร้องกันมาตั้งนานแต่พอใกล้เลือกตั้งเนี่ยเหมือนกับแบบรอให้แบบอยากเต็มที่รอให้อั้นเต็มที่แล้วก็มาให้ปุ้งปุ้งจะได้จำได้ว่าภายใน
อืม
2-3 เดือนนี้ว่าฉันให้เธอนะ
อืม
เพื่อจะได้เอากลับมาเป็นคะแนนเสียงอะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยมัน
อือฮึ
ผมว่า นักการเมืองไทยควรจะเลิกนะ
ครับ
ครับ
ควรจะทำอะไรที่มันประชาชนต้องการจัด
อือฮึ
priority จัดลำดับความสำคัญว่าต้องทำเรื่องไหนแล้วก็ทำก่อนไม่ใช่ว่าเรื่องนี้ฉันกักให้อยากเต็มที่แล้วก็มาให้ก่อนเลือกตั้งเรื่องนี้ฉันอั้นไว้ก่อนเรื่องนี้ฉันทำแล้ว
อืม
อาจจะมีเงินใต้โต๊ะมีนู่นมีนี่อันนี้รีบอนุมัติก่อนมันจะเป็นลักษณะนี้มาตลอด
อืม
ครับผม
ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ ผมว่าก็ไม่สมควรต้องหยุดต้องพอ
ต้องหยุดต้องพอ ครับ
อืมอือฮึ
ครับ
แล้วมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับอย่างช่วงที่ผ่านมาผมจะมีความรู้สึกว่าเขาจะไม่ จะรับไม่ได้กับการถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเนี่ยดูสิมีเรื่องของประชานิยม
ครับ
เออเพราะเหมือนเขาจะมีความรู้สึกว่าเหมือนแบบเฮ้ยอย่ามาเทียบผมกับรัฐบาลก่อนหน้านี้นะผมไม่มีหรอกประชานิยมอ่ะแต่ว่าอะไรต่างๆที่เราเห็นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอาแล้วแบบนี้
อา อา
มันต่างกันตรงไหนหรือว่าเออแบบทำไมดูคุณแบบไม่ยอมรับกันไปตรงๆเลยล่ะว่ามันก็มีลักษณะ มันเหมือนกันมากนะ
คือ ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับหลายนโยบายเลยเอานโยบายเดียวเนี่ยจะเอายังไงเอาให้แน่
ครับ อืม
ครับ
อย่างเช่น30บาทรักษาทุกโรค
ครับ
ครับ
30บาทรักษาทุกโรคตอนแรกบอกเอ้ยเอางบประมาณจากไหนเนี่ยไปทำไปในประเทศชาติแบบ ต้องถอยหลังเหมือนกับแบบประเทศชาติต้องชิบหายจากโครงการนี้อะไรประมาณอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
พูดไปเสร็จพอถึงเวลา ไปต่างประเทศไปพูดตามที่
ฮะ
ครับ
สคริปต์ที่เขียนก็พูด
ในเวที
ฮะ
ไทยให้เขาพูดภาษาอังกฤษ
สากลนะ เออ
ก็บอกว่าโอ้ยประเทศไทยมีความภูมิใจมากเราทำโครงการนี้เป็นอันดับโลกเป็นแบบ บอกให้มึงเอายังไงแน่เอาสักอย่างนึงแล้ว
เออ
กลับมา
proudly present ขึ้นมาซะงั้นเออ
ใช่แล้วก็กลับมาก็มาด่าแล้วพอใกล้เลือกตั้งอ่ะมาต่อยอดอีกทำนู่นทำนี่เอาโครงการอย่างเดียวเนี่ย
อา
อา
แกกลับไปกลับมาอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
อืมอืมอืมก็
ฮะ คิดว่ามันเป็นเพราะอะไรคิดว่ามันเป็นสคริปต์ ที่จำเป็นจะต้องพูดหรือมันเป็นวิธีการ
อืม
ที่กลั่นกรองออกมาอย่างดีแล้วว่าถ้าทำอย่างเงี้ย มันเป็นที่มาของคะแนนเสียงนะหรือว่าอะไรยังไง
เป็นสคริปต์ใช่เป็นวิธีการใช่กลั่นกรองมาอย่างดีหรือเปล่าผมว่าเข้าหูก็ออกปากเลยอะ
ฮะ
<laughs> คือไม่มี
<laughs>
คือปกติเนี่ยมันต้องเข้าหูนะแล้วมันก็ไปหมุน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 ก่อนแล้วก็
ไม่มีตัวกรองนะฮะเออ อาๆๆๆๆ
อา
พูดออกมาอันนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อา
<laughs> ตามนั้นเลย
ตามนั้นเลย
เออครับผม
เป็นการบริหารเขาบอกนี่เข้ามาเป็นนายกใหม่ๆบอกอะไรนะ
ฮะ
บริหารประเทศง่ายจะตายไป
อา
อาใช่ใช่ๆเออ
ครับผมนะ
ขอเวลาอีกไม่นานเนี่ย
ครับครับ
ใช่แล้วนักการเมืองก็เลวด้วยใช่ไหมนักการเมืองก็เลวด้วยทหารสิดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ อา
นักการเมืองก็ผมแต่แรกผมตกใจนะ
<laughs> คือแบบเนาะ
ใช่ใช่ใช่คนดียังไงเขาเอาคนดีมาปกครองบ้านเมือง
ครับ ครับผมนะฮะ